ตอนนี้พาแขก ผู้มีเกิบนะครับ มาเที่ยว สะพานข้ามโขง นะครับ ดูนะครับว่ามีใครบ้างนะครับ มีป้าแม็กนะครับ มีป้าโอนะครับ แล้วก็มีป้าจุ นะครับ อ่านี่นะครับ ตอนนี้กำลัง ชมบรรยากาศอยู่ริมโขงตรงศาลพญานาคนะครับ
สปปลาว
ดูนะครับ อ่าป้าจูนะครับป้าจู <laughs> ป้าจูนะครับ
ของรีสอร์ทวันวานนะคะ น้ำวันวานนะคะ
อันนี้องค์ พญานาคนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ